ขอแนะนำร้านเติมเกมสปอนเซอร์ของช่องเรานะครับ CookieLandshop นะครับ บริการเติมเกม One Punch Man และเกมออนไลน์ต่างๆ มากมายนานาเลยนะครับ จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLandshop เท่านั้น เดี๋ยวผมทำการแปะลิงก์เพจแล้วก็ไลน์แอดไว้ที่ใต้คลิปคลิปวิดีโอนี้นะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนี้นะครับวันนี้อยู่กับ NiceKung ในเกม One Punch Man นะครับในเซิร์ฟเวอร์หกร้อยสิบหกนะครับ โอเคผมวันนี้ทำการจะมาสุ่มตั๋วแดงทั้งหมด สองร้อยยี่สิบใบนะครับในกิจกรรมทัตสึมากินะ ซึ่งวันนี้นะครับก็มาอยู่ในของอ่าน้องบีมนะครับไม่ใช่ไอดีของ NiceKung นะ ซึ่งน้องบีมนะครับทำการดองตั๋วแดงมันหมดประมาณ สองร้อย ใบนะครับ ตรงนี้นะ อ่ะเนี่ยผมนะมีตั๋วแดงอยู่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ใบนะครับ ซึ่งในในกิจกรรมเนี่ยนี่คือก็น้องบีมเนี่ยนะครับได้ทำการลั่นไปแล้วประมาณ ยี่สิบ ใบนะครับ ซึ่งผมก็ต้องต้องสุ่มประมาณ สองร้อย ใบนะครับ ซึ่งก็คิดว่าระหว่างทางเนี่ยน่าจะมีครบพอดี สองร้อย ใบนะครับ ตรงนี้นะอ่ะเรามี หนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับผมนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ยังไงก็พอดีครับผมนะ สองร้อย ใบนะ ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้ สองร้อย ใบของตั๋วแดงเนี่ย เราจะได้สักกี่ทองนะครับในในเซิร์ฟเวอร์หกร้อยสิบหกนะ เออ แล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวจะมีการเปิดตั๋วแดงด้วยนะครับทั้งหมด สิบ ใบนะ อ่ะ สิบ ใบนะครับ ซึ่งหินที่เราต้องการนี่คือเป็นหินกาโร่ระดับ SSR บวกนะครับ ตรงนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราทำการเตรียมของรอกาโร่เดือนหน้านะครับ เพราะว่าวันที่หนึ่งตุลาคมนี่คือกาโร่นะครับได้ทำการเข้ามาให้สุ่มในตู้ตั๋วดำนะครับ ตรง อ่า ตรงนี้ผมนะ จากใต้ดินนี่คือจะกลายเป็นกาโร่ระดับ UR ซึ่งแต่ละคนดองตั๋วดำได้ทั้งหมดกี่ใบแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์ขิงด้วยครับผมนะว่ามีตั๋วดำอยู่ทั้งหมดกี่ใบนะ ซึ่งน้องบีมนี่คือนี่คือมีตั๋วดำทั้งหมด สองร้อยเก้า ใบนะครับ ก็น่าจะได้กาโร่ part หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ แต่ว่าอาวุธเฉพาะสามดาวก็คืออาจจะไม่ทันนะครับ เพราะว่ามันใช้ทั้งหมด เจ็ดสิบ ตัวนะครับ ในการสุ่มอาวุธสามดาวเนาะ ถ้าเติมนี่คือก็น่าจะเจ็บตัวหนักหน่อย โอเคอะไปครับผมนะ พาไปเช็คตัวละครหน่อยแล้วกันนะครับว่าเราขาดตัวไหนบ้าง อ่าขาดโซนี่ครับผมนะ โอ้อาชูราก็ไม่มีครับผมนะ เด็กดอกก็ไม่มี โอ้โหตัวละครที่ยังไม่มีนะครับ น่าจะมีเยอะพอสมควรนะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งก็เดี๋ยวมารอดูแล้วกันนะครับว่า สองร้อย ตัวแดงของ NiceKung เนี่ย มันจะได้อะไรบ้างนะครับ ในกิจกรรมของไอทัตสึมากิตรงนี้นะ ซึ่งตัวละครที่มีให้เลือกนะครับ ก็มีหลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราชาทะเลลึกนะครับร่างหนึ่งนะ โกลิบาส อัศวินจักรกล คิง หรือว่าเป็นหน้ากากหวาน วี สอง นะครับ ตรงนี้นะ เออ มา วันนี้นะครับ เรามีทั้งหมดประมาณ โอ้ห้าสายเลยครับผมนะ อ่า ผมขอไปสายกลางแล้วกันนะครับ สายสามนะ อยู่เป็นแถวกลางแล้วกัน มา ไปครับผมนะตู้ ตอนนี้นะครับ rate up เป็นตัวอะไรเนี่ย เป็นอัศวินจักรกลนะครับ ซึ่งเราไม่ได้ต้องการนะ เราจะทำการสุ่มตู้ปกติตรงนี้นะครับ ก็มีตัวละครให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวจำกัดเวลาเป็นตัว อ่า ปกติเป็นอะไรครับผมนะ มา เอาเลยแล้วกันนะครับผมตรงนี้นะ ใครคิดว่า สองร้อย ตั๋วเนี่ย NiceKung จะได้สักกี่ทอง อย่าลืมมาคอมเมนต์ขิงด้วยครับผมนะ เออ ใครเดาถูกนี่คือถือว่าเก่ง มา ผมขอสักห้าทองไป มา ดอกแรก โอ้โห แล้วดอกแรกประเดิมด้วยสีม่วงครับผมนะ แม่โดนแล้วผมดอกแรก อ่ะ โอเคไปครับผมนะ ดอกสอง ขอสักห้าทองอ่ะกำลังดีนะสองร้อยใบ มา เฮ้ยมีการกระตุกว่ะ กระตุกจิตกระชากใจอย่างนี้ผมว่าทองมา เฮ้ยทองมาจริงครับผมนะ กี่ทองเนี่ยโอ้หนึ่งทองกับสองม่วงนะ มาครับจังหวะนี้ทองแรกของเรา ฉันได้กลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งเช่นนี้แล้วเอ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยยุงว่ะ
次は頭取ってあげる。
มียังไม่ได้น่าจะมีแล้วว่ายุง
強くなったんですもの。
โอ้ยยังไม่มีครับผมนะ เป็นตัวจำกัดเวลาไม่ได้ยุงนะ ผมจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นตัวที่เรียงที่เรายังไม่มีนะครับ ตรงนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวไปเช็คหน่อยละกัน ยุงนะครับ เป็นตัวอ่าจำกัดเวลาจริงด้วยครับผมนะ เออ Mosquito Go นะ โอ้ถือว่าดวงดีครับผมนะ เปิดไปแค่ยี่สิบใบเอง เป็นไง ยี่สิบใบ ไหนคุณมันก็โชว์ความมือมือทองแล้วแหละนะ จังหวะเนี้ย เออ ไปครับผมนะสามสิบใบไหม ทองมาติดต่อให้เขารู้กันหน่อย มา โอ้โห แม่โอเคผมมาสุ่มกันต่อนะครับ เมื่อกี้ผมอ่า ตัดภาพรอจังหวะที่ อ่า ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงหน้าฝนนะ พวกกบพวกเขียดอะไรนี่คือมันขยันร้องนะ เออผมก็เลยต้องแบบให้เนี่ยต้องตัดนะ ตัดช็อตออกหน่อย ไปครับผมนะลุยกันต่อ โอ้โห โดนสีม่วงอีกแล้วว่ะแม่ อ่ะ ไม่เป็นไรครับผมนะ เพราะว่าเราเพิ่งได้ตัวจำกัดเวลาไป แต่ว่าก็ขอจำกัดเวลาหลายๆตัวหน่อยละกันนะครับ จังหวะนี้นะ มา ไปผมนะอย่าขอ skip สักทีหนึ่งมา ไอ้จังหวะนี้มีอาการวิดพื้นอุ้ย ท้องแตกครับผมนะ แล้วก็ไม่สนว่าแกจะเป็นใคร ไม่สามารถหนีออกไปได้ ไอ้ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห โซนิกวีหนึ่งเอ้ย เหมือนจะยังไม่มีปะ เอ้ย ยังไม่มีครับผมนะ โอ้โห อ่ะ ก็ถือว่าดวงนี้ครับผมนะ ไปปลด figure นะครับ ได้พลังนะ เออ นี่ครับผมนะ พลังได้มาอีกสองร้อยแล้วเดี๋ยวไปปลดใน figure ต่อได้ อ่ะ ได้ทองไหม โอ้โหโอเคครับผมนะ ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้นะครับ เราเปิดไปประมาณห้าสิบใบนะครับ เราได้มาทั้งหมดประมาณสองทองแล้วนะ ซึ่งก็เป็นตัวละครตัวใหม่ทั้งหมดทั้งคู่เลยนะครับ สองตัวนะ เป็นโซนิก วี หนึ่ง กับตัวยุง วี สอง เนาะ มา ขอตัวใหม่ๆอีกแล้วกันนะครับ จังหวะนี้ น้องบีนจะได้ภาคภูมิใจนะครับ จะได้ฝากในคุงเปิดบ่อยๆนะ เพราะว่าในคุงนี่คือเมื่อก่อนนี่คือโชว์ความมือเกลือไปเยอะแล้วไง แต่ว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ พอมาเซิร์ฟหกหกหกแล้วเนี่ย คือมันแบบต้องโชว์ความแบบเปล่งปลั่งหน่อยแล้วกันนะ เออ โชว์ความแบบเป็นมือทองหน่อย ไปครับผมนะ ต่อยไปเลยจังหวะนี้ ทองมา โอ้โห อ่ะ ไม่เป็นไรครับผมนะ มันเพิ่งได้ทองไปอ่ะ มันจะออกม่วงกับกับไม่หวานแล้วกัน มา ไปครับผมนะ อีกร้อยยี่สิบใบครับผมนะ ลุยกันต่อ ขอแค่สามทองแล้วพอใจเลย แต่ว่าขอเป็นตัวละครตัวใหม่จำกัดเวลาด้วยก็ได้ ไปผมนะ ข้ามไปหนึ่งทีมา จังหวะนี้ทองมา ทองแตกไหมโอ้ทองไม่แตกครับผมนะ โอ้ย อ่ะ อีกหนึ่งร้อยสิบใบมา สามทองในร้อยสิบใบเนี่ย ผมว่ามันคงไม่น่าจะใช่เรื่องยากหรอกนะ ใช่ไหม อ่ะ ส่งมาแล้วครับผมนะ ไม่มีอาการกระตุกเลยอ่ะ โอ้โห เรียบร้อยผมนะ ไม่กระตุกก็ตามสไตล์ผมนะ สีม่วงนะ โอ้โห อ่ะไม่เป็นไร ไปผมนะร้อยไปสุดท้ายของตั๋วแดง แล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มตั๋วม่วงกันนะครับผมนะท้ายคลิปนะ อ่ะ skip ไปแล้วผมนะ จังหวะนี้ ทองไหม โอ้โหอ่ะ ผมว่าโลเนี่ยทองมันควรมาได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันมันเว้นช่วงไประยะหนึ่งแล้วนะ มา สีทอง โชว์มาหน่อย โอ้โห มันยังไม่ออกมาเว้ย มันเล่นตัวว่ะ สีทองมาเล่นตัวผมนะ เฮ้ย เล่นตัวจังเลยลูกพี่ อ่ะ ไปผมนะจังหวะนี้ มาอย่าขอ skip อีกสักทีแล้วกันนะ ผมว่าทองมา มาจังหวะนี้ ทองแตกมา โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยผมนะ ทองไม่แตกว่ะ เอ้ย มันควรมาได้แล้ว มันเว้นนานเกินไปแล้วนะครับ จังหวะนี้นะ อ่ะ ไปผมนะสุ่มไปเลย จังหวะนี้ โอ้โห มันเป็นช่วงนานเกินไปแล้วว่าผมว่ามัน อาการแปลกๆเว้ย มันเว้นช่วงนานจังเลยอะ เฮ้ยหกสิบใบแล้วนะ เฮ้ยสามทองมันจะได้ไหมเนี่ย ที่ต้องการนะ อีกสามทองมา อ่ะ skip ไปแล้วผมนะ ทองแตกมา บับพอให้ ม่วงมาแล้วทองอ่ะ โอ้โห ทองไม่มาครับผมนะ อ่ะ จังหวะนี้ห้าสิบใบ ผมว่าดูทรงนะ น่าจะได้อีกไม่เกินสองทองอะทรงเนี่ย โคตรเกลือแล้วผมนะ มันเว้นทองนานเกินอะ เฮ้ย เออมาผมนะกี่ทองเนี่ย โอ้ทองเดียวเองนะ อ่ะ ขอตัวดีๆแล้วกัน จังหวะนี้ผมนะ ไปกับพวกเราเถอะ พาเจ้าไปค่ายฐานใหญ่ โอ้ไอฟินิกแมนนะ ซ้ำไหมเนี่ย เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงนะ ฟินิกแมน โอ้ ตัวซ้ำครับผมนะ จบแล้ว โอ้โห ฟินิกแมนนี่คือก็ถือว่าเป็นตัวจำกัดเวลาไหมเนี่ย ฟินิกแมนเป็นจำกัดเวลาเหมือนกันนะครับตรงนี้นะ ซึ่งคลิปนี้ก็ดีนะครับที่เราไม่ได้ไอ้พวกนักกล้ามเลยสักตัวนะ เออ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ในคุงมือแปลกๆนะ นักกล้ามไม่มาเลยอ่ะ อ่ะไปครับผมนะ สุ่มไปเลย มา จังหวะนี้ครับผมนะ เอ้ยสีทองมาติดต่อผมนะ จังหวะนี้ขอดูตีดีๆ มนุษย์ได้สร้างมลพิษ โอ้โห เรียบร้อยผมนะ วัคซีนแมน เอ็งมาทำอะไร เรียบร้อยผมนะพิกโกโลม่วงนะ โอ้ย มาทำไมดิลูกพี่ แม่เรียบร้อยผมนะ อ่ะ สามสิบใบสุดท้ายผมในจังหวะนี้ ถ้ามีเสียงอะไรเข้าก็ขออภัยด้วยครับผมนะ เพราะว่าไอ้พวกกบพวกเขียดนี่คือมันก็ขยันร้องนะ เออ ฝนตกนี่คือร้องตลอดเลย อ่ะ มา โอ้โห อ่ะ ยี่สิบบาทสุดท้ายครับผมมาจังหวะนี้มา ขอสักหนึ่งทองนะครับ ให้มันครบห้าทองนะ มา มันจะได้ได้เขายังไง ตรงเป้าหมายที่เราต้องการนะครับ ห้าทองนะ โอ้โห เรียบร้อยผมนะ โดนสีม่วง อ่ะ ยังมีโอกาสแก้ตัวนะครับ อีกหนึ่งทีนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปรับการันตี มาเปิดกันอีกหนึ่งทีแล้วกันนะ มา จังหวะนี้ มา ไปผมนะ skip เลยแล้วกันมาไม่พูดเยอะแล้วกัน ทองมา โอ้โหเรียบร้อยผมทองไม่แตกว่ะ <laughs> อ่ะรับการันตีมาผมนะ รับรางวัลมา โอเคผมนะได้มาสิบตัวนะครับเป็นสิบสามตัวนะซึ่งเปิดแค่สิบใบนะครับจะได้เป็นการันตีตัวละครอาวุธสามดาวแล้วก็ได้เป็นหินพัฒนานะครับหนึ่งกล่องนะ มา ไปผมนะ สิบใบสุดท้าย ไม่หวังเยอะขอแค่ทองเดียวมาให้มันจบจบกันไปผมมาจังหวะนี้ไปผมนะ มีการกระตุกอย่างนี้ผมว่าทองมาทองโอ้โหเรียบร้อยผมนะ <laughs> เรียบร้อยผมนะแม่งโดนเลยว่ะ สองร้อยใบนะครับสรุปก็คือได้มาทั้งหมดประมาณสี่ทองไหมเออนะครับผมนะหลักๆได้มาหมดได้มาทั้งหมดประมาณสี่ทองนะครับใน ตรงนี้นะซึ่งก็ได้เป็นโซนิกนะครับ วี หนึ่ง นะครับหนึ่งตัวนะ นี่ผมนะทองแรกของเราแล้วก็ได้เป็นฟินิกซ์นะครับผมนะทองที่สองนะวัคซีนแมนทองสามยุงนะครับทองสี่นะ ซึ่งก็ได้มันหมดประมาณสี่ทองนะครับตรงนี้นะ อ่ะ ส่วนตัวละครก็ที่ยังไม่มีนะครับน่าจะมีหลายตัวนะก็มีอยู่ประมาณสองตัวนะครับเป็นกุริบะกับหน้ากากหวานนะซึ่งก็คิดว่าน้องบีมน่าจะเอาเป็นหน้ากากหวาน วี สองนะครับเพราะว่าเป็นตัว boost speed ได้นะหน้ากากหวานนะพอเล่นได้อยู่นะครับไม่แย่เท่าไหร่นะก็ดีกว่าโกริบาสนะก็ใช้คำว่าดีก็ก็ดีกว่าโกริบาส โอเคมา ได้เวลาผมนะ อันเลิศงามยามดีในการที่เราจะเอาหินกาโร่ระดับ เอส เอส อาร์ บวกนะครับมาอยู่ในการครอบครองนะครับเราจะได้ทำการปลุกตื่นรอกาโร่ ยู อาร์ นะ ไปให้ผมนะสิบใบ มา ขอให้มันจบแค่ภายในสิบใบ นะมันจะได้แบบไม่บานปลาย มาเฮ้ยอาการกระตุกนี้ผมว่าทองแน่เลยว่ะทุกคนคิดว่าทองไหมครับถ้าอยากรู้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะ แล้วก็ปล่อยมือไปครับผมจังหวะนี้มาทองมาเบิ่มเบิ่มมาเออทองมาครับผมจังหวะนี้โอ้โหหนึ่งทองกับสองม่วงมาครับจังหวะนี้ขอหินกาโร่บ้างครับผมนะโอ้โหแล้วเป็นตัวละคร <laughs> โอ้ป่าแล้วตั้งใจดูให้ดี ไอ้แฟดประกายแสง โอ้โห
受けてみろ。よせ、無駄だ。
ซ้ำไหมเนี่ย โอ้โหเป็นตัวละครตัวใหม่นะครับ เรียบร้อยนะโอ้โดนเลยย่า โอ้แล้วขาดอีกตั้งห้าตัวนะครับตรงนี้นะโอ้โหเรียบร้อยเลยเปิดต่อดีไหมเนี่ย เพราะว่าใจจริงผมก็อยากเปิดแบบทีละสิบนะเปิดทีละห้าใบคือมันไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่อ่ะอืมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเก็บไว้แล้วกันนะครับห้าใบนะอย่าให้น้องบีไปหามาให้มันครบแล้วกันนะครับสิบใบนะอย่าเปิดแบบทีละสิบดีฝ่าเพราะว่าเปิดทีละหนึ่งสำหรับผมคือมันไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่นะ เอออะรับมาผมนะตั๋วอะได้มันหมดประมาณสามใบนะครับเพราะว่าเราได้ตัวใหม่มันหมดประมาณสามตัวนะครับหลักๆในวันนี้นะ อ่ะ โอเคครับชอบคลิปนี้อย่าลืมทำการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย